อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีหลวงปู่ศิลานะครับ เข้ามาอัปเดตอัพกันให้ใหม่นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะพี่นะ วันนี้วันที่ เท่าไหร่ 23 เมษายน 2567 นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็มี เหมือนเดิมนะลูกพี่นะ ส่วนใหญ่ผมจะ หนักไปทางดวงเศรษฐีนะครับผมนะ ก็จะมีดวงเศรษฐีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะฮะ ก็ ดวงเศรษฐีก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นบล็อกยางนะพี่นะ นี่บล็อกยางไหล ขีดนะครับผม บล็อกยางไหลขีด โอเค ลองดูแล้วกัน ชัดไม่ชัดไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นบล็อกยางนะฮะ ไหลขีดนะฮะ นี่ตรงนี้เนี่ยมีขีดขีดอยู่ตรงนี้เห็นไหม ไหลขีดนะครับ แล้วก็ ตรงหูเนี่ยเห็นไหม ตรงหูจะมี2ขีดนะครับ ตรงหูนี้นะ มีขีดขีด2ขีดตรงบริเวณหู ของหลวงปู่เนาะ อันนี้จะเป็นบล็อกไหลขีดแบบยันเต็ม ยันเต็มก็คือไม่มีแตกนะ นี่ แล้วก็มวลสารจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ จะมีขีดเห็นไหม ถ้าเป็นบล็อกไหลขีดจะมีขีดตรงนี้ ตรงคำว่า เห็นไหม ตรงคำว่าลอลิงสระอาเห็นไหม มีขีดขีดยาวไปเลย ยาวไปเลย ขีดเป็นแบบแนวนอนนะ ยาวไปเลยจนถึง ตรงหอหีบเห็นไหม บางๆ นี่ อันนี้คือ บล็อกยางไหลขีด แล้วก็เนี่ย อันนี้คือของแท้แน่นอน 100% นะลูกพี่นะ เช่าหาระวังนะลูกพี่ เพราะว่าดวงเศรษฐีมีเก๊เอามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ถึงจะยังไม่เหมือน แต่ถ้าคนไม่เคยมีอาจจะโดนได้นะฮะ อาจจะโดนได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นบล็อกยางไหลขีดนะครับ เดี๋ยวหาบล็อกยาง ไหล เขาเรียกว่าอะไร บล็อกยางไหลแตก ไหลจิก เขาเรียกกันไหลจิก นี่นะ อันนี้คือบล็อกยางไหลจิก เห็นไหม ไหลจะแตกออกไป เห็นไหมครับ ตรงไหลของท่านน่ะจะแตก เห็นไหม ยังมีขีดขีดตรงเหมือนบล็อกยางไหลขีดเหมือนกัน เห็นไหม แต่ว่าบางกว่า แล้วก็ตรงยันเนี้ยจะแตก เนี่ยยันตรงนี้จะแตก แต่อันนี้ก็คือยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันจะมีบางองค์ที่ ยันตรงนี้แตกนะ โดยรวมก็จะมวลสารเหมือนกัน ลักษณะก็จะคล้ายกันนะครับ นี่ ตรงขีดยาวๆเนี่ยจะเห็นได้น้อย หรือว่าเรือนกว่า บล็อกลายขีดเนาะ บล็อกยาง ไหลจิกอันเนี้ย ยังไม่เห็นของเก๊นะยังไม่เห็นของเก๊เลยนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้น่าจะเช่าได้สบายใจสุดก็น่าจะบล็อกนี้นะครับ <laughs> ยังไม่เห็นของเก๊นะซึ่งถ้าของเก๊อัปเดตแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกที นะนี่อันนี้ไหลจะแตกเห็นไหมเอ้ยไม่ใช่ยันแตก ไหลจิกนี่ไหลจิกยันแตกนะนี่มีอุ้ยอันนี้มวลสารเพียบเลย โหองค์นี้มวลสารแบบดูดิ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยเต็มหน้าหลวงพ่อเลยตัวนี้ นี่นะ โอ้แต่แตกแต่บิ่นตรงนี้ลูกพี่โอ้โหเสียดาย เสียดายมวลสาร อันนี้ก็จะราคาถูกหน่อยเพราะว่า บิ่นเนาะ ตามตำหนิแต่ว่าเสียดายมวลสารมากเลยจมูกก็พอสวยแล้วเนี่ย โอ้โหดันไปบิ่นตรงสำคัญตรงขอบนะฮะก็ ราคาก็ตามนั้น บางคนก็บอกว่าผมมาขายแพง คือ ขายแพงแต่ว่าแพงกว่าชาวบ้านสมมุติแพงกว่าชาวบ้าน100 200 <laughs> แต่ของผมรับประกันแท้นะแท้ทุกองค์ที่ผมปล่อย ถ้ามีตำหนิบิบินบินแบบเนี้ย ก็จะถูกนะ ก็จะถูก อันนี้ก็คือใครรับได้ก็ทักมาแล้วกันนะลูกพี่นะ อ่ะ ตอนนี้ดราม่าเยอะนะฮะแบบว่า แต่ว่าก่อนจะดราม่าเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังหนึ่งคือตอนนี้มีโหโจรนะ แบบมีของแต่ไม่ส่งเนี่ยเยอะเยอะมากโจรเนี่ยลูกค้าผมโดนไปหลายคนละโจรโจรละหนึ่งนะ สองเก๊โอ้โห เก๊นี่มี โอ้โหเยอะ หลายรุ่นด้วย และเก๊เนี่ยมีหลายรุ่นแล้ว เขาเรียกว่าอะไร แล้วเนียนอ่ะตอนนี้ก็คือรุ่นไม่ดังก็มีเก๊รุ่นดังก็เก๊คือเก๊เยอะมากนะตอนนี้คือเช่าหาก็ระวังระวังนะฮะเช่ากับคนที่ รับประกันให้เราแท้ได้คืนเงินได้ แล้วก็ร้านน่าเชื่อถือนะลูกพี่นะดราม่าเยอะแยะมากมายนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ พี่สะดวกใจกับใครก็ลองไปเช่ากับคนนั้นนะลูกพี่นะ <laughs> ผมว่าของแท้แบบแน่นอนนะฮะ แล้วก็ส่อง ทุกองค์ นะฮะส่องเองทุกองค์เลยไม่มีหลุด รอดเลนส์สายตาไปได้แน่นอนนะฮะ นี่ ของแท้แบบนี้ นี่ก็บล็อกยางไหลจิกยันแตกนะฮะ อันนี้ถือว่ายันแตกแบบนิดเดียวนะ คือเหมือนคล้ายๆว่าเขาปั๊มไปเรื่อยๆ หลังๆอ่ะ ล็อตหลังๆอ่ะ ยันก็จะแตกไปเรื่อยๆ นึกออกป่ะพี่ เขาเลยเรียกว่า ยัน ไหลจิกยันแตกนะครับ ส่วนบล็อกเหล็กอ่ะผมไม่มีเลย บล็อกเหล็กนะ คนก็ถามหาเยอะบล็อกเหล็ก แต่ก็ ไม่มี แล้วก็ราคาก็สูง แล้วก็เก๊เยอะด้วย พระผงเนี่ยต้องดูดีๆนะ ส่องดีๆ ใครยังไม่เคยมีก็ระวังระวังนะฮะ ลองหาตาม YouTube ที่เขาสอนวิธีดูนะ เพราะว่าพระผง เก๊เหมือนอยู่พอสมควรนะ อ่ะ ต่อไป เป็นพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับ เป็นเนื้อนวะนะอันนี้ มีมาด้วยกัน2องค์นะครับ มีแบบเลี่ยมแล้วกับแบบยังไม่เลี่ยมนะครับ องค์นี้จะออกแดงนะ ด้านหน้าออกแดง ด้านหลังก็สีปกตินะฮะ สีนวะทั่วไป แต่องค์นี้จะเป็นออกแบบสีปกติทั้งด้านหน้าและหลัง แต่ว่าเลขสวยนะฮะ แต่ว่าเลขสวยตัวนี้ นี่ เลข132 อันนี้ก็สีนวะปกติเลขสวย ถ้าออกสีแดงอันนี้ก็จะแพงกว่านะ ยังไงก็ใครอยากได้ก็ทักมานะฮะ อันนี้ก็มีของเก๊เยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ส่องให้ดี ส่องให้ขึ้นใจนะพี่ <laughs> เพราะว่า ของเก๊ก็ยังห่างไกลนะ แล้วก็ของเก๊เนี่ย จะ เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือโค้ดเนี่ยจะเป็นแบบเลเซอร์นะ ไม่ได้แบบตอกนะครับ ไม่ได้แบบตอก จะเป็นเลเซอร์นะ แล้วก็ พวกปั๊มตายางอะไรก็จะเป็นเลเซอร์นะ แล้วก็ พวกสระโอ ไอเนี่ยแบบสระโอสิริจันโทเนี่ยก็จะแบบ ตัวใหญ่แล้วก็ชนกับขอบไปเลย ชนแบบชนขอบไปเลย แล้วก็ ไม่สวยนะฮะ เท่าที่เห็นนะ ยังไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้กล่องแท้นะครับผม นี่กล่องของแท้นะครับ โอเค อ่ะมี10ชาติเนาะที่นิยม แล้วก็มีอันนี้ สำหรับคนงบน้อยนะลูกพี่ ก็จะมีอันนี้ อันนี้เป็น เคยเอามาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็หมดแล้ว แล้วก็เอามาใหม่นะฮะ เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ เป็นแบบปกตินะ มีทั้งหมด2เนื้อด้วยกันที่เข้ามา ก็จะเป็นเนื้อขาวกับเนื้อแดง เนื้อแดงอยู่ด้านในวะ เอาไม่ออก นี่ แดงกับขาว เดี๋ยวมาเปิดให้ดู จะเป็นแบบนี้นะพี่ บางคนบอกว่า ข้างหลังมีจานไหมไม่มีนะลูกพี่นะเป็นแบบปกตินะครับเป็นแบบปกติเป็นเนื้อขาวนี้ แล้วก็เนื้อแดงนี้นะฮะ มีทั้งหมด10คู่นะที่ได้มา อันนี้ก็ราคาเบานะ ถ้ายกคู่ตอนนี้ถ้ายกคู่นะเพราะล็อตนี้น้องได้มาถูกนะครับแล้วก็ประกันแท้ให้ด้วย นะประกันแท้แล้วก็ ราคาตอนนี้ถ้ายกคู่น้องคิดแค่ 1,000 ถ้วนนะครับถ้าแยก องค์จะแพงกว่านะครับอ่ะ เพราะว่าผมอยากขายเป็นคู่นะ <laughs> เพราะว่าคราวที่แล้วแยกไปเนี่ยโอ้โหอ้าวพี่สีแดงหมดแล้วเหรอสีแดงหมดแล้วเหรอแบบนี้หรือแยกไปสีขาวหมดแล้วเหรอพี่สีขาวหมดแล้วเหรอพี่เพราะฉะนั้นเอาเป็นคู่ไปเลยนะฮะหมดคือหมดด้วยกันนะ <laughs> ยกคู่ถูกกว่านะคู่ละพันนะครับ แล้วก็มีรุ่นนี้เหลือองค์สุดท้ายแล้ว ยังไม่ทันได้รีวิวเลยแต่ก็เหลือองค์สุดท้ายแล้วตอนนี้เพราะว่า อันนี้ก็ยังราคาถูกนะครับนี่ รุ่นนี้ ราคาถูก แล้วก็มีนี้ มีเส้นเกษา1เส้นนะครับด้านหลัง เลข10906นะ อันนี้รุ่นอะไรนะ พิธีไหว้ครูนะพุทธศิลป์พิธีไหว้ครูปี65นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหลือองค์สุดท้ายนะองค์สุดท้ายอันนี้เอาไป850นะลูกพี่ แล้วก็ รุ่นนี้ไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่า พอดีไปเดินเจอมา นี่ สวยปิ้งเหรียญหล่อนะฮะเป็นเหรียญหล่อ รุ่นนี้ เหรียญหล่อโบราณปู่หินนั่งสมิงนะรุ่นอิติสุกโตนะเนื้อสำริดพายน้ำเงินปู่มหาศิลานะสวนสงฆ์แกะแปะ นี่ รุ่นพวกนี้จะยังไม่ค่อยมีเก๊นะฮะแล้วก็ มีตอกโค้ด14อะไรเนี่ย14อะไรวะ เอ้ยไม่ใช่14ด้วย2762 2762นะฮะนี่ เหรียญนั่งเสือ เผื่อใครแบบชอบนะนี่ด้านหลังก็เสือนะครับ เหรียญค่อนข้างหนานะ หนาหนัก แล้วก็สวยนะครับเนื้อสำริด พรายน้ำเงินนะฮะเหลือ1องค์นะลูกพี่เป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญพุทธศิลป์แหละ ประมาณนั้น ราคาก็จะสูงนิดนึงเพราะว่ารายละเอียดเยอะ นะครับ อ่ะเท่านี้มีเท่านี้นะเท่าที่เข้ามาตอนนี้บางอันอาจจะยังไม่ทันลงรีวิวแล้วก็หมดแล้วอย่างเช่นสมเด็จ สมเด็จจานนี่ก็ยังไม่ทันลงรีวิวเลยมั้งหรือว่าลงไปแล้วไม่รู้หมดละไม่มีหมดเกลี้ยงนะตอนนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆก็คือจะมีดวงเศรษฐีมาค่อนข้างเยอะ นะครับดวงเศรษฐีค่อนข้างเยอะก็คือมี อันนี้ ดวงเศรษฐีแบบจานมาค่อนข้างเยอะนะจานนี้ก็จะเป็นจานหน้าหลังนะครับ ชึบ จานหน้าหลังแบบนี้ นะ แล้วก็รับประกันแท้ทั้งพระและก็จานแท้หมดนะครับ มี เกศาตรงนี้มีจีวรของท่านนะครับจมูกอาจจะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ปะปนกันไปนะพี่แต่แท้ทุกองค์นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัปเดตของวันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับอุ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ